เชื่อในโลกนี้ว่าเวลาเราเจอความทุกข์เราต้องแก้ปัญหาชีวิตด้วยการไปบนบานศาลกล่าวอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเพราะเรามีความเห็นมีความเชื่อแบบนั้นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะสามารถแก้ไขความทุกข์เราในปัจจุบันได้ แต่คำถามคือความเป็นจริงมันสามารถแก้ไขความทุกข์เราได้จริงๆไหม ไม่ได้ ดังนั้นความทุกข์มันเกิดจากต้นเหตุเหตุเกิดขึ้นแบบไหนมันควรแก่การที่จะอะไรไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุตรงนั้น ต้นเหตุแห่งความทุกข์ในชีวิตเราเกิดจากอะไรก็ต้องไปแก้ บางคนเนี่ยบอกว่าเป็นหนี้ก็เริ่มตีโพยตีพายแล้วมีความลำบากลำบนหาเช้ากินค่ำเงินทองไม่พอในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ก็เริ่มบ่นว่าเป็นเพราะอะไรวะกูไปทำเวรทำกรรมอะไรมาเจ้ากรรมนายเวรกำลังตามจองล้างจองผลาญหรือเปล่าทำไมชีวิตช่วงนี้ไม่ดีขึ้นเลย เนี่ย เรียกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ด้วยความเห็นผิดเป็นความเห็นผิดอย่างยิ่งที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้มาโดนบันดาลให้ชีวิตเราเนี่ยเป็นไปตามความพอใจของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยความเห็นผิด แล้วเวลาการแก้กันแก้ยังไงก็ไปขอขมาเจ้ากรรมนายเวรไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเพื่อให้ชีวิตวิบากกรรมต่างๆนานาที่มันเป็นมาเป็นไปเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นแต่ปรากฏมันดีขึ้นไหม มันก็ไม่ดีขึ้นก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพราะอะไร วิธีการแก้เดียวที่ดีที่สุดคือกลับไปแก้ที่อะไรต้นเหตุ อาจารย์ถามว่าเวลาที่เราเป็นนักศึกษา เราอยากจะเรียนหนังสือ แล้วต้องการเรียนให้จบต้องการทุกคนต้องการคะแนนดีหมดอ่ะเป็นไปได้ทุกคนก็ตั้งความหวังอยากจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งกันเท่านั้นแหละ อยากจะออกมาดีที่สุดอยากเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่แต่สุดท้ายแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะสำเร็จสมความปรารถนาเราได้ต้องลงมือกระทำ หรือ จะต้องอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาล เราต้องไปหอพระหอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้ามหาลัยแม้เพื่อขอว่าเราจะได้เรียนจบแบบนี้จะต้องมีเกรดเฉลี่ยดีแบบนั้นจะต้องสอบวิชานี้ได้ A B C D คำถามคือถ้าเราอ้อนวอนขอร้องแต่ไม่ลงมือทำเราจะทำสำเร็จไหม ย่อมไม่เดินสู่ความสำเร็จถูกต้องป่ะย่อมไม่มีทางเรียนจบแต่ถ้าแม้แต่เราไม่อ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลแต่เราตั้งใจเรียนด้วยตัวเราเองขวนขวายในการอ่านหนังสือตั้งใจในการฟังอาจารย์สอนหนังสือเราคิดว่าเราจะสามารถสอบวิชานั้นผ่านได้แน่นอนไหม ย่อมได้แน่นอนเพราะทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง มันจึงสอดรับกับคำสอนพระเจ้าว่าเรากระทำกรรมสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลของสิ่งนั้น เราตั้งใจเรียนผลของการเรียนออกมาย่อมดีนั่นเรียกว่าผลจากการตั้งใจเรียน
ไหนว่ารู้ทุกเรื่องไงมึงไปเอามาจากไหนกูรู้ทุกเรื่อง เมียนอกใจมึงกูไม่รู้นะ มึงรู้หรือเปล่าเมียนอกใจมึงกูไม่รู้นะว่าเมียนอกใจมึง มึงจะบอกว่ากูรู้ทุกเรื่องได้ไงกูยังไม่รู้เลย
การสวดมนต์ตาม แผ่นพับ การสวดมนต์ตามแผ่น แผ่นพับ จำเป็นหรือไม่ ก็แล้วแต่ไม่จำเป็นคำถามคือสวดแล้วเข้าใจไหมล่ะ ถ้าสวดเราไม่เข้าใจก็ไม่จำเป็นต้องสวดเลยเพราะอะไรก็ตัวเองไม่เข้าใจไปสวดทำไมอ่ะแต่ถ้าตัวเองสวดแล้วรู้สึกสงบก็ทำได้สวดได้ย่อมเป็นกุศลอยู่แล้ว แต่สวดแล้วอย่าเอาแต่ความสงบอย่างเดียวเอาปัญญาด้วย เพราะถ้าเราสวดแล้วเราใคร่ครวญตามธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะอะไรมันไม่เข้าใจ มันแปลไม่ออกอ่ะไม่รู้ว่ากำลังสวดอะไรอยู่แล้วจะนำบทที่สวดไปแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองได้ยังไงคำถาม ในเมื่อเอาคำสอนนั้นไปแก้ไขตัวเองไม่ได้ ก็เป็นปริยัติที่เป็นงูพิษเลยท่องบนไปเป็นนกแก้วนกขุนทองสุดท้ายไม่เกิดประโยชน์ต่อการเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ถามว่าได้บุญกุศลไหมย่อมได้ย่อมเกิดความสงบไหมย่อมเกิดแต่ประโยชน์เป็นไงประโยชน์ไม่ได้เลยเลยเพราะเอามาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้
พูดถึงอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะ อันนี้คือเหมือนประมาณว่า เป็นคู่กัดนะคะ อะไรก็ไม่ถูกต้องสักอย่างค่ะ อะไรก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ดี เพราะว่าไม่ใช่หลักการของพระพุทธเจ้า นี่ค่ะที่อาจารย์พูดมา พี่ก็ไม่ได้ไปศึกษานะคะ ว่าอาจารย์เบียร์ พูดอะไรบ้าง เพราะว่าพี่ยังนับถือตอนนั้นนับถืออาจารย์ทั้งสองอยู่ อาจารย์ไม่ให้เราไปฟังเราก็ไม่ฟัง อาจารย์ไม่ให้เราสนใจอะไรเราก็ไม่ทำ อาจารย์ไม่ให้เราไหว้พระเราก็ไม่ไหว้ พี่มีห้องพระสวยงามนะคะ แต่พี่ต้องเอาพระหลายๆองค์ทิ้งนะคะ อันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่ดี ก็ต้องทิ้งตามที่อาจารย์ว่าค่ะ ไหว้พระก็ไม่ไหว้ เพราะไม่ใช่ทาง นั่งสมาธิก็ไม่ใช่ทางนะคะ ทางอย่างเดียวคือทำบุญกับทั้งสองร่างนี้ค่ะ สองร่างนี้คือผู้รับบริสุทธิ์ ทำไปค่ะ ทำไปเยอะๆ สองร่างนี้จะไปเป็นพระศรีอาริยุคข้างหน้า เราต้องทำไปเยอะๆ คำพูดที่กรอกหูเราอยู่ทุกวี่ทุกวันนะคะ ค่ะ อาจารย์ปล่อยวาง อาจารย์เป็นคนสมถะ อาจารย์นั่นอาจารย์นี่ แต่ อาจารย์ก็ ยังไม่ได้พอสักอย่างค่ะ เสื้อผ้าอาจารย์ผู้หญิงมีเยอะมาก เยอะจนพี่จะต้องทำห้องเพิ่มอะค่ะ มากระเป๋าเป้คนละใบนะคะ แต่ตอนอยากไปขนไปที่ เอ่อ ที่ใหม่อะค่ะ โห ขนไปเป็นคันรถใหญ่ๆอะค่ะ แทบไม่หมดนะคะ ทุกอย่างค่ะ อันเนี้ย อาจารย์เคยพูดนะคะ อันนี้ อาจารย์เคยพูดว่า อาจารย์จะรับได้เฉพาะคนคนนั้นที่ว่ามีคลื่น มีพลังงานดี มีพลังงานบวก สิ่งต่างๆที่อาจารย์ใช้อาจารย์จะใช้ได้ เพราะว่าถ้ามีพลังงานบวก แม้แต่ของกินนะคะ ของกินน่ะ ถ้าไม่มีพลังงานดี พลังงานบวกไม่มี ผู้ให้ไม่บริสุทธิ์นะคะ กินไม่ได้ค่ะ เหมือนวันหนึ่งผู้พิพากษาผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ท่านแบบ ประมาณว่าไม่เข้าใจอะค่ะก็ส่งให้เฉยๆอะค่ะคือไม่ได้น้อมตัว ยกมือท่วมหัวไปขอร้องให้กินนะคะไม่จะไปถวายแบบที่อาจารย์บอกต้องถวายอะค่ะ ให้ไปเฉยๆเนี่ยอาจารย์บอกว่า ไม่ได้มันไม่มีพลังดีไม่หมั่งพลังมีแต่พลังงานลบไม่มีคลื่นค่ะกินไม่ได้ แต่พี่อะคะตัวพี่มีคลื่นไหมคะอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกว่า มาเป็นสัตว์นรกแล้วอะเป็นนางมารร้ายอะพี่ยังมีคลื่นเหรอคะอาจารย์ อาจารย์สิ่งของที่อาจารย์เอาของพี่ไปที่พี่ให้ไปอะพี่ไม่ได้บอกอาจารย์ขโมย แต่พี่ให้ไปอะค่ะพี่ถวายองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอะ แต่ถ้าอาจารย์ไม่ใช่และพี่ก็ไม่ใช่คนที่มีคลื่น อาจารย์บอกไม่ใช่มีคลื่นรับไม่ได้ใช้ไม่ได้ แต่พี่เห็นหมวกเอ่ยนาฬิกาเอ่ยเสื้อผ้า วิกเสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างรองทงรองเท้า ยังใช้อยู่เลยค่ะอาจารย์กระโปรงกระเป๋าอะค่ะ กระเป๋าแบรนด์เนมหลายใบกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆหลายใบ เสื้อพงเสื้อผ้าหลายร้อยนะคะอาจารย์ มันเยอะค่ะอาจารย์กางกงกางเกงเก็ตอะไรเสื้อแจ็คเก็ตเก็ตอะไรเสื้อผ้าดีๆอะค่ะอาจารย์ชุดผ้าใหม่ดีๆอะค่ะ เยอะไหมคะอาจารย์สร้อยคงสร้อยคออะค่ะ อาจารย์ผู้หญิงอะค่ะเอามาคืนสิคะ ใส่ไปได้ยังไงคะมันไม่มีคลื่นพลังบุญคนให้ก็ไม่บริสุทธิ์นะคะอาจารย์ อาจารย์บอกว่าเป็นสัตว์นรกเป็นอะไรเนี้ย คลื่นไม่มีพลังบุญไม่มีใส่ไม่ได้แล้วทำไมอาจารย์ยังใช้อยู่ล่ะคะอาจารย์ พี่ทวงคืนค่ะเอามาคืนนะคะเอามาคืนให้หมดนะคะอาจารย์อย่าบอกนะอาจารย์ไม่รู้นะคะอาจารย์น้องหญิงอาจารย์รู้ทุกอย่างอาจารย์น้องหญิงรู้ทุกอย่างอาจารย์แค่หลับตาก็รู้อันชิ้นไหนเป็นของพี่อาจารย์บอกมีตาทิพย์ อาจารย์มองรู้อะไรใครเป็นอะไรอาจารย์รู้หมด ใครคืออะไรอาจารย์รู้หมดอาจารย์ผู้ชายก็จิ้มได้หมดตืดตืดตืดก็รู้หมดว่าอะไรคือของใครอย่าบอกนะคะว่าเอาไปแล้วไม่รู้ว่าคือของพี่ ชิ้นไหนเป็นของพี่ทุกชิ้นนะคะอาจารย์ผู้ชายก็ชี้ตืดตืดเอานะคะส่วนอาจารย์ผู้หญิงก็นั่งทางในดูนะคะเพราะอาจารย์รู้ทุกอย่างอาจารย์บอกอาจารย์หูทิพตาทิพอาจารย์น้องหญิงก็เช็คญาณดูนะคะอะไรเป็นของพี่เอามาคืนค่ะ ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้มันเป็นพลังงานลบแล้วอาจารย์จะ ใช้ไปทำไมอะคะยังเห็นใช้อยู่ทุกๆวันนี้อาจารย์อย่าแบบบ้วนน้ำลายที่เคยพูดออกมาและกลืนกลับเข้าไปนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาต่างๆได้ยินแล้วเอาบอกเอามาคืนค่ะพี่ไม่ไปรับนะคะเหมารถมาคืนมาคืนพี่นะคะต้องเหมารถมาคืนคำว่ามันเยอะค่ะ แม้แต่ซื้ออะไรนะคะ ที่หุงข้าวทุกวันนี้หม้อหุงคงหุงข้าวเตากงเตาแก๊ส อะไรก็มันของพี่ก็เอามาคืนนะคะอย่าใช้ค่ะใช้ไม่ได้เดี๋ยวเป็นเสนียดจันไรนะคะอาจารย์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้กับไม่ผู้ไม่บริสุทธิ์ไม่ได้อาจารย์บอกอาจารย์จะไปเป็นพระศรีอานในยุคข้างหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีที่อาจารย์พูดอยู่อะค่ะ ว่าพี่ไม่ดีไม่มีพลังคลื่นแล้ว ไม่มีพลังงานความดีแล้วสิ่งต่างๆที่พี่ทำอะมันเป็นศูนย์หมดแล้วพี่ไม่ได้บุญกับการนี้ไม่ได้บุญกับการที่ดูแลพวกอาจารย์มาเกือบครึ่งปี จ่ายให้ทุกอย่างข้าวปลาอาหารบริการทุกอย่างทุกๆคน เกือบครึ่งปีนะคะอาจารย์ทำด้วยอยากทำทำด้วยบริสุทธิ์แต่พอไม่ทำต่อกลายเป็นไม่บริสุทธิ์แล้วที่กินเข้าไปอ่ะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์พี่ให้ถือว่าให้ทานแต่ที่ยังของที่ยังอยู่อะค่ะของอะค่ะเอามาคืนค่ะ พี่อย่าพิจารณาเองค่ะพี่อยากจะให้ทานใครหรือพี่จะเก็บไว้หรืออะไรมันเป็นเรื่องของพี่พี่ไม่ได้บอกนะคะว่า ขโมยไป แต่อาจารย์เคยพูดค่ะ เพราะถ้าคนที่ให้อ่ะมันไม่ดีมันไม่มันไม่ได้อะไรมันเป็นศูนย์มันไม่ได้บุญอะไรเลยเนี่ยเมื่อมันเป็นศูนย์มันไม่ได้บุญอะไร อาจารย์จะเอาของเข้าไปใช้ทำไมอะคะอาจารย์ ส่งคืนมาค่ะรักโลภโกรธหลงให้เบาบางถูกไหมคะอันนี้ยังอยากได้อยู่เลย อยากได้ทุกอย่าง อยากได้ไม่มีสิ้นสุด ถ้าอยากอ่านได้อะไรจะพูดแบบ ไกลๆว่าอันนี้นะมันจะพังแล้วไอ้นู้นมันไม่ดีแล้วจะพูดอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอุ๊ย สวยจังแบบนี้ค่ะ ใครเคย ประสบพบเจอบ้างคะ ทุกๆคนที่มาหาอาจารย์ เคยประสบพบเจอถูกไหม อาจารย์ยกยอปอปั้นไข่ เหมือนคุณเดือนนะคะอาจารย์ให้ตั้งให้เป็นแม่นมค่ะบอกเมื่อชาติหลายชาติก่อนเป็นแม่นมของอาจารย์ค่ะ นี่คุณเดือนแม่เดือนเนี่ยค่ะโอ้ ตัวเองเป็นแม่นมร่ำไห้ซึ้งน้ำตาไหลร้องห่มร้องไห้เป็นแม่นม อะไรดีๆนะคะเอามาให้หมด ข้าวปลาอาหารนะคะโอ้โหเอามานะคะมาให้ทุเรียนภูใหญ่ๆนะคะกุ้งตัวโตๆนะคะ และหลังจากกินเสร็จนะมีคำมาจากเบื้องบนนะคะจากสวรรค์ค่ะจากท่านพ่อท่านแม่อะไรต่างๆอาจารย์บอกว่า อาหารของเจ้าอร่อยมากทีนี้ซึ้งสิคะแม่เดือนก็น้ำตาไหลอีกค่ะร้องไห้อีกค่ะเหมือนพี่แหละค่ะอาจารย์แม่เดือน พี่เจอบ่อย ได้อะไรไปเนี่ยเขาโหโห บริสุทธิ์ได้โอ้โหปลื้มท่านพ่อท่านแม่ปลื้มมากอาจารย์น้ำตาไหลท่านพ่อท่านแม่ร้องไห้เพราะว่าได้ของดี ท่านพ่อท่านแม่อยากกินอะไรนะคะ อยากฉันอะไรอะพี่ไปหามาให้ ท่านพ่อท่านแม่ก็ร้องไห้ น้ำตาไหลเพราะความปลื้มค่ะอาจารย์นะค่ะ ทุกๆคนเป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกๆคนที่มาถ้าอาจารย์อยากให้ตั้งให้เป็นอะไร อาจารย์จะตั้งให้เป็นบุคคลสำคัญค่ะ เพื่อจะได้ พี่นอบพี่เทาไงคะ ถวายถวายถวายจนหมดนะคะ ถวายจนหมดตัวค่ะ แบบนั้นค่ะค่ะ มันจะต้องทำไปตลอดชีวิตด้วยนะคะ วันไหนหยุดวันไหนเหนื่อยไม่ได้นะคะ เพราะมันจะเป็นศูนย์ค่ะ ที่เคยทำเป็นศูนย์หมดนะคะ อย่าหวังนะคะว่ามันจะเก็บสะสมไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทางค่ะ อาจารย์บอกมาแล้ว ถ้าหยุดคือเป็นศูนย์ วันไหนเหนื่อย วันไหนหยุด วันไหนคิดว่ามันท้อ แล้ววันไหนคิดว่ามันไม่ใช่ อย่าหยุดนะคะ หยุดแล้วเป็นศูนย์ ไม่เหมือนที่เราทำบุญทั่วไปนะคะ เราทำบุญทั่วไปเราเก็บสะสมบุญ วันไหนที่เราไม่มีเราก็ไม่ทำ วันไหนที่มีเราก็ทำ เหมือนเราใจบริสุทธิ์ ถ้างั้นอ่ะ เราจะทำไปได้ตลอด